สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้ช่วยอยู่ที่จัตุรัสเทียนเหมิน ด้านหลังผมจะได้เห็นโลโก้ หนึ่งเก้าสี่ห้า กับ สองศูนย์สองห้า ปีนี้ครบรอบ แปดสิบ ปี แห่งชัยชนะของสงครามต่อต้านการรุกรานจากญี่ปุ่นของประชาชนจีน และสงครามต่อต้านฟาสซิสต์โลก เช้าวันนี้วันที่ สาม กันยายน จึงจัดการรำลึกและสวนสนามที่นี่ โดยนายสีจิ้นผิง ผู้นำสูงสุดจีน ร่วมงานกล่าวคำปราศรัยและตรวจพลสวนสนาม ขอเชิญติดตามครับ
สีจิ้นผิงย้ำ จีนจะรำลึกครบรอบ แปดสิบ ปี แห่งชัยชนะสงครามต่อต้านการรุกรานจากญี่ปุ่น มีเป้าหมายจดจำประวัติศาสตร์ รำลึกวีรชนผู้พลีชีพ หวงแหนสันติภาพ และเปิดสู่อนาคต ผู้นำต่างประเทศ และผู้แทนระดับสูงจากประเทศที่เกี่ยวข้อง ผู้รับผิดชอบองค์การระหว่างประเทศ อดีตผู้นำต่างประเทศ หกสิบสอง ราย ร่วมงานตามคำเชิญ เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีได้เริ่มพิธีสวนสนาม พิธีสวนสนามครั้งนี้ เป็นพิธีสวนสนามครั้งแรก ที่คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งมีสหายสีจิ้นผิงเป็นการนำ นำพาทั้งพรรค กองทัพ และประชาชนทุกกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศจีน ขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยให้ก้าวสู่ยุคใหม่ในทุกด้าน การสวนสนามจะประกอบด้วยสองขั้นตอน พิธีสวนสนาม และขบวนพาเหรด ในขั้นตอนการสวนสนาม กองทหารที่เข้าร่วมสวนสนาม จัดแถวริมถนนฉางอาน เพื่อรับการตรวจพลสวนสนามจากนายสีจิ้นผิง เลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน ประธานาธิบดีจีน ประธานคณะกรรมการทหารส่วนกลางของจีน ในช่วงขบวนพาเหรด ได้จัดขบวนเชิญธงเดินผ่านจัตุรัสเทียนอันเหมินตามลำดับดังนี้ ขบวนเชิญธงทหารอากาศ ขบวนเชิญธงทหารราบ ขบวนเชิญธงรบ ขบวนยุทโธปกรณ์ ขบวนทหารอากาศ โดยขบวนเครื่องบินรบได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งจากในประเทศจีนเองและต่างประเทศ ขบวนนี้ประกอบด้วยกองกำลังร่วมทางอากาศ ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเป็นส่วนใหญ่ ในการนี้ขบวนเครื่องบินรบที่ทรงพลังทั้งทางบก ทางเรือและทางอากาศ บินต่ำเหนือจัตุรัสเทียนอันเหมิน นำเสนอไฮไลท์สำคัญ สี่ ประการ ประการแรกคือ การเปิดตัวเครื่องบินรบใหม่หลายลำ ประการที่สองคือ การบูรณาการขบวนอย่างเป็นระบบ ประการที่สามคือ การแสดงตัวแทนกองกำลังที่เข้าร่วมอย่างเข้มแข็ง และประการที่สี่คือ การเน้นย้ำถึงประเด็นการรำลึก ชุย อี๋เหมิง ผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทยไชน่ามีเดียกรุ๊ป รายงานจากจัตุรัสเทียนอันเหมิน